ก็ดังตัวที่หลัง
กดบ่ติด
โอ้สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ สวัสดี FC ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนเช้าๆครับมื้อนี้ครับ เช้าวันอาทิตย์นอกแต่ว่ามื้อนี้ตากล้องเป็นผู้ถ่ายกล้องโดยตรง <laughs> กรีดยางกันครับผม หลังจากที่เช้าพักกันไป เกือบ2 อาทิตย์เนาะถึงได้มากรีดมีที่3มื้อนี้ครับ มีที่3มื้อนี้นะ เพิ่นว่ายาง อิ่มน้ำฝนกรีดจำได้ก็ออก <laughs> แต่ว่ากลับมารอบนี้นี่ ตัวที่ออกนี่ยางกระไรมันพักหลายมือนะ จางหยุดไปหลายมือก็ส่วนที่ออกกรีดจังได้ก็ออกง่ายๆก็ถือซะ
ส่งอืดๆ
เสียงยังหนังกึกกากกึกกาก หยุดไว้ก่อนก็ได้
หยุดจั่งใด
จะผ้าอย่างตกตึง ไปครับ ตัวนี้กับฝนแรกให้ละพี่น้องกันยาคม <laughs> กันยายนไปปลายเดือนแล้วครับ ปลายเดือนกันยาแล้ว
ปกปกปก
กันว่าตัวกับตัวกันว่า ก็จะเศร้าตัวกันแดดกันว่า ต้นน้อยครับต้นนี้ครับ ค่อยๆพี่น้อง ค่อยพลิกมีดเดินมีดมาเรื่อยๆครับ
โอ้เหลี่ยมตา
เลื่อมตาไปเหรอ ยังก็อดเอา เหลี่ยมผู้ชมหรือเหลี่ยมผู้กรีดเอาออกกล่องแฟตก็ได้แฟตกล่องก็ได้ ทอฟู่ไว้อยู่ ทอน้ำยางยศไว้อยู่ มีที่2ที่3แล้วหลังจากที่มากรีดรอบนี้เนาะ แต่ว่ายางกันท่านได้หลายดอกพี่น้อง มันจะต้องท่า อาหารเสริมละ
ท้องห้อง
ตลอด
อืดแท้
<laughs> มึงอย่างในถั่วรถนั่น 3 มีดอ่ะอืดบ่อืดอ่ะ นี่หอยก็หลายเด้พี่น้องเรากินน้ำยาง นี่ก็อืดคือต้นลงหันละ ยาง ท่อน้ำยางบ่เคยเต็มหนา เป็นทุกสวน แต่ว่าสวนใดสิเป็นหน่อยสิเป็นหลาย ทุกๆสวนก็มี ต้นน้อยต้นใหญ่ผสมกันเลยพี่น้อง เป็น FC ผมคอมเมนต์ว่า อิจฉาผู้มีต้นยางใหญ่ๆงามๆเด้เพิ่นว่ามันก็มีทั้งต้นน้อยต้นใหญ่แหละครับสลับกัน ต้นออกดีก็มีต้นออกบ่ดีก็มีคือกันครับ ต้นสมบูรณ์ต้นใหญ่ต้นอวบก็ออกดีครับ คือเป็นตะไลลงมานี่นะ
ลัดแล้ว
มันเป็นลัดต้องไปพุ่นละ ไปพี่น้องต้นสุดท้ายกันครับ ต้นสุดท้ายแล้วต้นสุดท้ายแล้ว มันไปแข็งผมเลยขาด
ยุงนี่ก็ได้ไต่อยู่เดะล่ะยากันยุง
น่าเหลืออยู่ ขี้ไม้ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ในก็เพื่อกับเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามครับผม คอมเมนต์มาคุยมาจากันครับปัญหาสาระในเรื่องสวนยางครับผม ไล่พี่น้องแล้วครับขอบคุณตากล้องนะครับผมขอบคุณทุกๆการรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เหลี่ยมตา <laughs> เหลี่ยมตากล้อง